สวัสดีค่ะ นักเรียนม.6 ทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาเริ่มสาธิตการปฏิบัติท่ารำเพลงรำแม่บทเล็กในท่อนที่2นะคะ ซึ่งจะเป็นท่อน กวางเดินดงหงบินนะคะ เป็นท่อนนี้นะคะ เริ่มจากท่อนนี้ไปเลย เวลานักเรียนถ่ายคลิปวิดีโอมาส่งครูนะคะ ก็จะเริ่มจากท่อนนี้เลยไม่ต้องไปเปิดตั้งแต่แรกนะคะ ค่ะเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่ท่าโบกของคลิปที่แล้วนะคะ มือข้างซ้าย ตั้งวงบน มือข้างขวาจีบส่งหลัง นะคะ ทีนี้เราจะต่อคำว่าทั้งกวางนะคะ ทั้งกวาง มือทั้งสองข้างจีบกวางนะคะ หักข้อมือลงแบบนี้นะคะ จีบกวาง มือนิ้วโป้งแตะกับนิ้วก้อย นิ้วนางแตะกับนิ้วโป้งกับนิ้วก้อยนะคะ นิ้วชี้กับนิ้วกลาง อยู่ชิดติดกันแบบนี้นะคะ เป็นอุ้งมือกวาง นะคะ เอาใหม่ แตะ แบบนี้นะคะ ตั้ง โบก เสร็จแล้วมา1 2หักลง นะคะ เหมือนกับเราตั้งวงล่างเลยแต่เราหักลง เอาใหม่ตั้ง1 2 3หักลงทั้ง หงายออกนะคะ ม้วนเข้าหาตัวเองแล้วหงายออกกวาง นะคะ ทั้ง หงายออกแล้วค่อยตั้ง กวาง มือ ข้างซ้ายนะคะ มันจะขึ้นสูงกว่ามือข้างขวาทั้งกวาง นะคะ เอาใหม่โบก1 2 3ทั้งหงายตั้งกวาง เดิน ดงเปลี่ยนนะคะ เลื่อนเป็นสลับมือจากมือขวาอยู่ข้างล่างกลายเป็นมือขวาอยู่ข้างบนนะคะ เปลี่ยน เอยเออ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 เอยขึ้นแบบนี้นะคะ เอาใหม่นะคะ โบก1ทั้ง หงายตั้งกวาง1นะคะ เดิน ดง2เปลี่ยน เอย3เออ เออ4เออเออเอย5สรุปว่าเราหมุนแบบนี้อยู่5ครั้งนะคะ ขึ้นข้างซ้ายก่อน1สลับเป็นขวา2ซ้าย3ขวา4สุดท้ายเป็นซ้าย5นะคะ ขึ้นลง5ครั้ง เสร็จปุ๊บ เลื่อนมือออกมาจีบหงายอยู่ระดับเอวนะคะ หง ดึงลงไปส่งจีบข้างหลังบิน หงบินนะคะ เอาใหม่นะคะ ตั้งโบก หักข้อมือลงทั้งหงายตั้งกวางเดินดง เอยเออเออเออเอยจีบ หง บิน ต่อไปนะคะท่ากินนริน หงบินเสร็จแล้วเลื่อนมือออกมาตั้งวงก่อน ระดับเอวจีบกิน นริน มือข้างขวาเหยียดแขนตึงแบบนี้นะคะจีบหงายมือข้างซ้ายจีบปรกข้างนี่อยู่ระดับศีรษะแบบนี้นะคะเอาใหม่ตั้ง จีบกิน ดึงนริน ต่อไปเป็นท่าเลียบถ้ำนะคะ บิดข้อมือค่ะพลิกมือที่จีบด้านบนนะคะ พลิกสะบัดตั้งแล้วหักลง เอาไม้จีบพลิกสะบัดตั้งแล้วหักลง มือที่จีบหงายนะคะหงายออก งอแขน แค่นี้นะคะเอาใหม่จีบ หงาย เลียบถ้ำ หักข้อมือลงอันนี้งอแขน นะคะ เลียบถ้ำทีนี้ดึงขึ้นดึงลงแบบนี้เออฮะเออเอิงเอย นะคะดึงขึ้นดึงลง จีบที่อกอัม มือข้างซ้ายตั้งขึ้นเป็นวงบน มือข้างขวาตั้งวงเหมือนกันเหยียดแขนนะคะเหยียดแขนตึงข้างขวาแบบนี้นะคะจีบที่อกอัมตั้ง ไพ เออเออฮะเออเอิงเอออันนี้รวมมือนะคะเหมือนกับคลิปแรก เออเออเอิง เอย อ่ะเดี๋ยวจะเริ่มตั้งแต่แรกนะคะตั้งแต่โบกนี้นะคะเลื่อนมือลงมาทั้ง หงาย กวางเดินดง เอยเออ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 เอยจีบ หง บิน ตั้งและจีบกิน นาริน พลิกเลียบถ้ำ ดึงขึ้นดึงลงค่ะเออฮะเออเอิงเอย จีบที่อก อำ ไพ เออเออฮะเออเอิงเออ เออเออเอิงเอย ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นท่อนรับของมันนะคะซึ่งท่อนรับทั้งเพลงจะมีอยู่3ท่อน นะคะ1ท่อนเวลาเรารำ1ท่อน1ท่อนรำอยู่2ท่อนจะมีท่อนรับเป็นดนตรีนะคะซึ่งอันนี้ก็เมื่อกี้เรารำคลิปก่อนรำ1ท่อนอันนี้รำอีก1ท่อนก็จะมีท่อนรับ นะคะเป็นเพลงรอบนี้นะคะพอหมดโบกปุ๊บ นะคะ นับ1ดึงมือนะคะที่อยู่ด้านบนนะคะลงมาด้านล่างระดับเอวมือที่จีบส่งหลังยกขึ้นมาจีบปรกข้างนะคะเอาใหม่ตั้ง โบกนับ1ดึงขึ้นมา2 3เสร็จปุ๊บจังหวะที่4บิดมือที่จีบนะคะพลิกเป็นตั้งวง มือที่ตั้งอยู่ด้านล่างพลิก เป็นหงายแบบนี้นะคะเป็นท่าผาลา นะคะเอาใหม่โบก นับ1จีบขึ้น2นับ3พลิก4เอาใหม่อีกรอบนะคะตั้ง นับ1จีบขึ้น2นับ3พลิก4นับ5เสร็จแล้วมือที่ตั้งวงนะคะพลิกเป็นวงบัวบานหงายออกแบบนี้มือที่หงายอยู่ด้านล่าง ตั้งขึ้นเหยียดแขนตึง นะคะ เอาใหม่ลงนับ4นับ5ตั้งขึ้น6นับ7เสร็จแล้วเลื่อนลงมาเหมือนเดิมนะคะท่านี้นับ8เอาใหม่นะคะโบกนับ1จีบขึ้น2นับ3หงาย4นับ5ตึง6นับ7งอเหมือนเดิม8เสร็จแล้วอีกเซตหนึ่งนะคะ พิดกรรม ต่อไปนะคะอีก1เซตนะคะ นับ 1 จีบขึ้น 2เอาใหม่นะคะหงาย นับ 1 มือที่ตั้งวงเลื่อนลงมานะคะมือที่หงายยกขึ้นมาจีบจีบขึ้น 2นับ 3ทีนี้พลิกมือที่จีบเป็นตั้งมือที่อยู่ด้านล่างหงายออก 4เอาใหม่นะคะหมดวงนับ 1 จีบขึ้น 2นับ 3 พลิก 4นับ 5 เหมือนท่าอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะมือนี่หงายออกมือนี่เหยียดแขนตึง ตั้งขึ้น 6 นับ 7 งอลงอีกที 8 1 2 3 จีบ 1 2 3 โบกหมดแล้วนะคะอีกรอบหนึ่งนะคะ หมดโบกตรงเพลงนะคะตรงเนื้อร้องเสร็จแล้วขึ้น หมดโบกนะคะนับ 1 จีบขึ้น 2นับ 3 หงาย 4 นับ 5 ตั้งขึ้น 6 นับ 7 งอลงเหมือนเดิม 8 อีกรอบหนึ่งนับ 1 จีบขึ้น 2นับ 3 พลิก 4 นับ 5 ตั้งขึ้น 6 นับ 7 งอลงเหมือนเดิม 8 1 2 3 จีบ 1 2 3 โบก ต่อไปนะคะจะเป็นการทำท่าร่วมกับเข้ากับเพลงนะคะ เริ่มกันเลยนะคะเริ่มตั้งแต่โบก ดึงลงมาทั้ง หงายตั้งกวาง 1 2 3 4 5 จีบค่ะหง บิน ตั้งแล้วจีบกิน นาริน พลิกเลียบ ถ้ำ ดึงขึ้นดึงลงค่ะ 1 2 3 จีบอำ ไพ 1 2 3 จีบ 1 2 3 วางนับ 1 ดึงขึ้น2 3หงาย4นับ5ตึง6นับ7งอเหมือนเดิม8นับ1จีบขึ้น2นับ3หงาย4นับ5ตึง6นับ7งอ8หันมารวมค่ะ จีบ โบก ลง นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะให้นักเรียนไปฝึกฝนมานะคะถ่ายคลิปวิดีโอ อย่างที่ครูบอกนะคะเริ่มจากทั้งกวางเดินดงนะคะจนถึงท่าโบกตรงนี้นะคะแต่ละคลิปครูสอนถึงตรงไหนให้ถ่ายคลิปถึงตรงนั้นนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ